สวัสดีค่ะพบกับ DOOMAI นะคะวันนี้พวกเราจะไป react เนาะพฤติการณ์ที่ตาย อี พีที่สามแล้วนะคะ
อีที่สาม
ไปดูกันเลยเนาะก็คือ
เข้มข้นเยอะ
เอ่ออะไรนะ
หืม
นายเอกของเราเนี่ยก็โดนลอบทำร้ายเนาะ
หมอบันอืม
อ่าหมอบันนะคะ เห็นว่าอีพีนี้จะได้ย้ายไปอยู่
อยู่โรงพยาบาลแล้วตอนนี้
อยู่บ้าน
ด้วยกันใช่ไหม
<laughs> ใช่
ใครอะ แทนเหรอ ปื๊ดเอ้ย เออ อืม ยาจริง
โชคดีที่เป็นแค่ยานอนหลับ
น่าจะคูลแหละ
อ๋อ
ถ้ามันไม่ใช่แค่การขู่ ผมคงตายไปแล้ว
มีอะไรคะหมอบัน
เมื่อคืนมีคนเข้ามาในห้องผม
คือ ไม่มีนะคะคุณหมอ
อืมเศร้าน่ากลัว
อืม มันจะมีอะไรสักอย่าง
คุณตำรวจไม่เปิดไฟหน่อยอ่ะ
มันจะได้ดูตื่นเต้นไง
<laughs> กลัว
วันนี้จะออกแล้ว
อ๋อครับ แต่ไงผมก็ต้องขอพักอีกสักวันนะครับ
ตื่นเช้า โรงพยาบาลโคตรน่าเกลียดเลย
เดี๋ยวส่งตรงนี้ก็ได้ครับพี่ฟ้า
น่าจะเป็นโรงพยาบาลเก่านะ
คุณหมอไหวอะคะ
เออ
เอ้า นึกว่าเดินไม่ได้
ถ้าแค่นี้ไม่ไหวเนี่ยนะ ผมคงขับรถกลับเองไม่ไหวแล้วครับ
โอ้
แต่ว่าคุณหมอโทรให้คนมารับแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ฮะ หืม
เอ๊ะ
เอ้ย
มี
นี่ มีสารถี
นี่คุณมาทำไมที่นี่อ่ะ
อืมคุณพยาบาลเขาไม่ได้บอกคุณเหรอครับ ขอบคุณมากนะครับพี่
ค่ะ
พยาบาลส่งถึงที่
ขอบคุณนะครับ แต่ผมกลับเองได้
เอาไปด้วย
ตามติด
ผมบอกคุณแล้วไง ว่าผมกลับเองได้
ผมแค่จะเดินไปส่งคุณนะครับ
อ้าวแล้วนี่เดี๋ยวคุณกลับไง
คงหารถแถวนี้มั้งครับ
คุณไม่ได้ขับรถมาเองเหรอครับ
ผมบอกแล้วไงคุณ ผมจะมาขับรถให้คุณนะครับ
อ๋อก็เลยไม่เอารถมา นี่
ขับดีๆแล้วกัน ตอนนี้เดี๋ยวคุณกลับไงอะ
ไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอกครับ นี่ครับ
งั้นก็ ขอบคุณนะ
พี่ก็ดูน่าสงสัยเนอะ
เออ ไม่ก็น่าสงสัย
ทำตัวน่ากลัวหมดเลย
อ้าวสารวัตร
ผมมาขอรับรายงานการชันสูตรครับ
อ๋อ ยังไม่เรียบร้อยเลยครับ ต้องใช้เวลาอีกวันสองวัน
รีบหน่อยก็ดีนะครับ เพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าคดีเนี่ยจะได้ข้อสรุปแล้ว เหลือแค่รายงานของคุณหมอ ก็ปิดคดีได้เลย
สรุปว่าอะไรครับ
ฆ่าตัวตายครับ
แต่แต่หลักฐานทั้งหมดที่ผมให้คุณดูก่อนหน้านี้มัน
ทางตำรวจสืบสวนร่วมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยเตรียมสรุปปิดคดีนี้เรียบร้อยแล้วว่าเป็นคดีฆ่าตัวตาย
นี่ นี่คุณจะบ้าเหรอไง นี่เจนจะไปฆ่าตัวตายได้ยังไงคุณก็รู้ว่าเจนมียากล่อมประสาทในเลือดนะครับ
ซึ่งก็สอดคล้องกับการที่ครูเจเป็นโรคซึมเศร้า
ถ้าเจนจะฆ่าตัวตายจริงๆอะ ปริมาณยาขนาดนั้นในเลือดเขาก็ตายแล้วครับเขาไม่ต้องขึ้นไปแขวนคอให้เสียเวลาหรอก
ก็กลัวฆ่าตัวตายไม่สำเร็จไงครับ
ถ้างั้น คุณจะอธิบายรอยครูดบนเชือกนั่นยังไงอะครับ
เชือกไม่มีรอยครูดครับ
อืมเรื่องเปลี่ยน
ฝ่ายพิสูจน์หลักฐานเข้าใจผิดไปเอง
ผมว่ามันไม่ใช่แล้วอะสารวัตร
ทุกอย่างใสสะอาดครับคุณหมอ
รีบปิดคดี
ผมยืนยันได้
อืม
และแทนที่คุณหมอจะเอาเวลามาสงสัยการทำงานของเจ้าหน้าที่ เอาเวลาไปรีบสรุปรายงานเถอะครับ
อืม
ขอตัวก่อนนะครับ
น่าจะเจอคนใหญ่เหรอ
อืมอืม
ครูเจนไม่ได้ฆาตกร
ดึกเลยเนาะซื้อมาให้หมอบ่อยขนาดนี้ก็ได้มั้งสรวิทย์
จีบหมอจีบหมอ
วันนี้มีไส้ใหม่ครับไอ้หมอ
โอ้โห
ไส้เผือกล้ำขนาดเลยนะครับไอ้หมอ
เดี๋ยวหมอลองชิมดู
ได้ครับ
ขอบคุณนะ ไส้เผือกเนี้ยครูเจนเขาก็ชอบนะรู้ป่ะ
ฮันแน่แน่ นี่ ไอ้หมอชอบครูเจนแม่นก่อครับ
เฮ้ย หมอเจนนะเป็นเพื่อนกันแล้วมันชอบอะไรล่ะ
หันครูเจนเปิ้ลเป็นคนดีขนาดนะครับใครๆก็ชอบ สงสัยตอนนี้ แฟนครูเจนคงให้ตาปูดตาบวมอยู่บ้านแล้วครับ
แฟนครูเจน เธอหมายถึงครูแทนนะนะ
ผมแม่นครับผมแม่น
อ่ะ
ครูแทนเนี่ยนะครับแฟนครูเจน
เอา
แฟนครูเจนนะครับเปิ้ลเป็นถึงอัยการเลยนะครับรอตัวนะครับไอ้หมอ เพื่อนผมไม่ยิงนี่กรี๊ดอย่างขนาดเลยครับ
เธอรู้ไหมว่าเขาคือใคร
เปิ้ลชื่อ ผม จำไม่ได้ละครับไอ้หมอ
อืม
คือเดี๋ยวหมอมีธุระต้องไปทำนิดหน่อยขอตัวก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับไอ้หมอ
เอาละเขาเป็นเพื่อนกันนะเขาไม่ใช่แฟนกันนะ โอเค เข้าใจผิดแล้วนะ
เรื่องเรื่องขยาย
เออขยาย
ว่าไงบันไม่ได้เจอตั้งหลายปี
<laughs> ก็สบายดีครับเฮีย บ้านเฮียนี่สวยเหมือนเดิมนะครับ
แล้วเป็นไงตั้งแต่ย้ายมาเวียงผาหมอกเนี่ยมาเป็นหมอนิติเวช ชินกับความสงบเงียบของที่นี่บ้างหรือยัง
ผมว่าที่นี่ก็เงียบอะครับแต่มันไม่ได้สงบนะเฮีย ผมก็อ่วมอยู่เพราะว่าเข้ามาก็เจอหลายเคสเลยครับ
อ่ะ แล้วมาถึงที่เนี่ยมีอะไรหรือเปล่า
โอ้เฮียคือผมติดต่อน้องชายเฮียไม่ได้เลยครับ
<laughs> โอ้ยไอ้ปื้อคงอยู่สาวสักคนแหละ
คือ ผมต้องติดต่อปืนจริงๆอะครับผมมีเรื่องสำคัญ
ไปถามไอ้แทนมันสิเห็นออกไปด้วยกันน่ะ
เอา
แทน ครูแทนน่ะเหรอครับ
เออ ไอ้แทนนั่นแหละ
งงแล้วหมอบรรณงง ความสัมพันธ์นี้
ว่าไงสารวัตร
คุณรู้เรื่องอัยการปื๊ดหรือยัง
ปื๊ด
เบื้องต้นตรวจไม่พบรอยเลือดและรอยนิ้วมือของคนอื่นครับสารวัตร
ท่านพอจะทราบไหมครับ ว่าก่อนหน้านี้อัยการทรงศักดิ์มีเรื่องบาดหมางกับใครหรือกำลังทำคดีอะไรที่มีความสุ่มเสี่ยงอยู่หรือเปล่า
ไม่มีหรอกครับสารวัตร คนอย่างอัยการทรงศักดิ์ซื่อตรงโปร่งใสจะตายไม่มีปัญหากับใครหรอกครับส่วนเรื่องคดี อัยการทรงศักดิ์ก็ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นมีคดีอะไรเลย เห็นยุ่งกับการตายของครูเจนอยู่นะครับ
เรื่องของครูเจน
ปื๊ด ปื๊ดมึงอยู่ไหนอะ
อัยการปื๊ดอะ ก็อยู่กูไง
เฮ้ยเฮ้ย คุณเป็นใคร
ยังนึกไม่ออก กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่งกับเรื่องนี้
มึง
คงรู้แล้วสินะ ว่าผลของการไม่ทำตามที่กูบอกมันจะเป็นยังไง
เฮ้ย มึง
เสียงใคร
ของแพทย์ ใช่
อ้าว
นี่คุณเอาเพื่อนผมไปไว้ที่ไหน
เดี๋ยวนะครับ นี่นี่มันอะไรกันครับ
คุณไม่ต้องมาทำเป็นไม่รู้เรื่อง ผมรู้ว่าคุณพาไอ้ปื๊ดไป คุณพาไอ้ปื๊ดไปไว้ที่ไหน
คุณผมว่าคุณใจเย็นก่อนนะ
นี่คราวที่แล้วก็เจนจิลา ยังจะเอาไอ้ปื๊ดไปอีกเหรอ ถ้าคราวนี้เพื่อนผมเป็นอะไรขึ้นมา ผมไม่เอาคุณไว้แน่
แต่ผมยังไม่ทำอะไรเลยนะคุณ
แล้วคุณจะอธิบายการที่คุณอยู่กับปื๊ดเป็นคนสุดท้ายก่อนจะหายไปยังไงนี่มันก็เหมือนตอนเจนจิลาเลยไม่ใช่เหรอ
ผมไปคุยกับปืนเรื่องเจนมา
ผมไม่อยากฟังคำโกหกของคุณอีกแล้ว ผมไม่ได้โกหก นี่คุณจำคำที่ผมพูดเอาไว้เลยนะ ว่าไม่ว่าคุณจะพาปื๊ดไปอยู่ที่ไหน ผมก็จะไปตามหาปื๊ดจนเจอให้ได้
คุณ คุณ
ต้องพาคนมาอยู่ด้วย
บ้านก็น่ากลัวอยู่ในป่าด้วยอยู่คนเดียวด้วยโอ้โห
เออ จริงๆถ้ามันบุกตั้งแต่ตอนแรกก็ไม่ควรอยู่บ้านอยู่แล้วนะ
อืม
กูคงเก็บมึงไว้ไม่ได้แล้วล่ะ ไม่เจ็บตรงไหนไหมครับ
ไม่น่าสงสัยแล้วทีนี้
ไหนดูหน่อย
ไม่เป็นไร
เจ็บก็ร้องออกมาสิคุณ
ทำไมคนจ้องอย่างนี้เนี่ย
ชอบสายตาเนาะ
แค่นี้ผมไม่เจ็บหรอกครับ
เออ
คุณกดไปนะ ห้ามเลือดไปก่อน ระวังมันบวม คุณปล่อยกรามหน่อย
แฟนเป็นหมอ
ยัง
อ่า
ดูดิ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ย อันนี้แกล้งหรือเปล่า
ตรวจตรวจตรวจ
อ๋อ
โอเค กรามคุณปกติดีนะไม่แตกไม่หักส่วนแผลข้างในเนี่ยเป็น
เอาไว้แทนไอ้นี่ว่าถุงมืออะ
ฟันกัดโดนเยื่อบุปากตอนโดน
จับ
อ๋อ
มันกัด
เออ
เออ
มือคุณหมอหอมดีนะครับ
คันนะ
ว้าย
นี่
อืมใช่ย่อยเลย
นิดนึงก็
กูแทน
ไม่คิดจะขอบคุณผมสักหน่อยเหรอ
ผมว่า คุณควรจะขอบคุณผมมากกว่านะ
เออ เขาอุตส่าห์มาช่วย
ขอบคุณนะ
ทีนี้เชื่อได้ยังครับ ผมไม่ใช่คนร้ายอะ
ยังหรอก โผล่กันมาซะพอดีกันขนาดนี้ มันไม่บังเอิญไปหน่อยเหรอ คุณอาจจะจ้างมันมาก็ได้นะ
ผมก็แค่ตามคุณมา
คุณตามผมมาทำไม เฮ้ยคุณ คุณ
อืม
น้องนี่โดนกระทำมากเลยนะ
เออ เดินทางไปหลายที่มาก
เออเดี๋ยวคืนเดี๋ยวนี่อยู่
คุณลืมนี่ไว้นะครับ
ไม่ได้ลืมตั้งใจเอาไปคืน ชอบว่ะ
ผมไม่ได้ลืมหรอก ผมจะเอาไปคืนคุณ
ผมไม่รับคืนครับ
ทำแผลเสร็จแล้วก็ คืนของแล้วด้วย แล้วกลับได้แล้วดิ
คุณไม่กลัวมันจะกลับมาอีกเหรอครับ
อยากอยู่ต่อนะ
หมอนี่ไม่กลัวอะไรเลยเนาะ
คืนนี้ผมจะนอนที่นี่
นี่
นี่ ทำเพื่อนเขาไงก็น่าจะไม่ยอม แต่บ้านสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ
อืม
ขอบคุณนะครับ
เป็นไงนอนสบายไหม
สบายสิครับ ขอบคุณนะ
ก็ ก็ดี
เดี๋ยวผมไปส่ง
ความเยอะอืม
ไม่ต้องหรอกคุณ
หาได้อยู่หรือเปล่าครับ ให้ผมไปส่งนะ
อาบน้ำ
นี่
เออ บัง
เป็นอะไร
ผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้อะ
เสียงแมวนะครับ เมื่อคืนผมก็ได้ยินคุณใจเย็น
อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคุณ เราไปดูกันหน่อยไหม
เฮ้ย
มันไม่มีอะไรหรอกคุณ เชื่อผมสิ
ระแวงไง
ใครจะไปนอนได้อะ
โอ้ใครจะไปหลับลง
นี่เมื่อคืนคุณก็นอนไม่หลับใช่ไหมเนี่ย
แล้วใครมันจะไปหลับลงอะ
ผมว่านะ ถ้าเป็นหนักขนาดนี้ เปลี่ยนที่นอนดีไหมครับ
แล้วคุณจะให้ผมเปลี่ยนไปไหน
ดูไหน
ติดไปบ้านคุณน่ะเหรอ ฝันไปเถอะ
เอ้า
แล้วคุณจะยอมทนนอนไม่หลับแบบนี้ต่อไปล่ะครับ ไปนอนบ้านผมเนี่ย คนร้ายก็ตามหาไม่เจอนะครับ ไม่ต้องระแวงด้วย ไปเถอะครับ อืม
ไม่
ไม่ช้า <laughs> ไม่ได้ไม่ช้านะคะ
ไม่ โอ้โห โหบ้านคุณแทน
ไปสิคุณ
ใหญ่เนาะเป็นบ้านหลังสวยๆอ่ะ
มีบ่มียามไหมมีรปภไหมบ้านคุณแทน
เออสวยจัง แต่คุณแทนเหมือนยุโรปเลย
ตามสบายนะครับ
ชอบอ่ะ
อืม ดูดิไม่ได้ทิ้งไว้ด้วย
อื ม
มาแล้วครับ
นี่คือ อาหารรับแขก
ก็ผมทำเป็นแค่เนี้ย จะทานไหมครับ
อืม โอเค ไม่ทานครับ
ทำไมล่ะครับ
เข็มหรือเปล่าวะ
อืม เดี๋ยวผมโทรสั่งพิซซ่าเลยกันนะคุณ
ไม่ต้องอ่ะ เดี๋ยวผมทำเอง
นี่
ครัวอยู่นี่ใช่ปะ
ครับ
ในบ้านอะ
ขายหน้าแล้วคุณแทน
<laughs> ภาษาตั้งใจทำให้ พอมันลงไปเนาะ
เดี๋ยว
อยู่ลานเลย
เออ โอ้บ้านน่าอยู่จัง
ผมขอโทษนะคุณ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก อ่ะรออะไรอะครับ ทานสิ
ครับ
เป็นไงบ้าง
พอใช้ได้ครับ
ถ้าแค่พอใช้ได้อะนะคุณกลับไปกินมาม่าเลย
นั้นอร่อยครับ เริ่มรู้สึกคิดถูกแล้วที่ ชวนคุณมาอยู่ที่นี่
จะได้มีขนมข้าวเหรอ
ทำไมอ่ะคุณจะให้ผมทำไปกินทุกมื้อเลยเหรอ
หรือจะให้ผมทำล่ะ
ไม่ต้องอ่ะผมทำเอง
เอานะคุณ ถือซะว่า เป็นค่าเช่าบ้านแล้วกันนะครับ
กลับตอนนี้ทันปะเนี่ย
มันโรงแรมเลยว่ะ
<laughs> ที่บ้านหรือโรงแรมด้ว้ย
โอ
ดูดิ
บ้านโคตรใหญ่เลย
โอ้
ทำตัวตามสบายเลยนะครับ
นี่ห้องนอนแขกบ้านคุณเหรอ
ไม่ใช่หรอกครับ ห้องนอนผมเอง
อ้าวแล้วคุณพาผมมาห้องนี้ทำไมอ่ะ
คือห้องที่เหลือมันยังไม่ได้จัดนะครับ เลยเหลือห้องนี้ห้องเดียวคุณนอนห้องนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ
ท่านแน่
แล้ว แล้วคุณอ่ะ
ผมนอนโซฟาข้างล่างได้ครับไม่เป็นไร
โอ้โห คุณแทนบ้านออกจะใหญ่เออ
คือผม
ยังกลัวอยู่ใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวผมเอาผ้าห่มมาปูนอนตรงนี้แล้วกันนะครับ
จะได้เห็นใจ
เออ
นอนด้วยกันนั่นแหละ
นอนบนเตียงด้วยกันก็ได้นะครับ
อะไรนะครับ
นอนบนเตียงด้วยกันก็ได้นะครับ
อืมไม่ต้องสื่อสาร
เอา
อ่ะจบเหรอ
โทนแบบ dark
มันเป็นหนังแบบนี้เหรอ แทนก็ดูมืด
อืม มาเว้ย ใครวะ
คุณปล่อยให้ลูกน้องของคุณ บิดเบือนรูปคดีได้ยังไงคะ
คุณพูดเรื่องอะไร
อย่างที่ผมบอกไปในเพจนะครับ ผมอยากสัมภาษณ์เจ้าของเพจ
เป็นแค่คนผูกคอตายคนเดียวไปทำให้เรียบร้อยซะนะสารวัตร
คุณคงรู้ใช่ไหมครับ ว่าตำรวจอย่างพวกผมเนี่ยทำอะไรได้บ้าง
วันนั้นมึงกับไอ้ปื๊ดไปไหนกันมา
นี่ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะว่าคุณแคร์เรื่องเจนจริงๆหรือเปล่า
เอา โอ้ย